รอบนี้อิงจะพามาแนะนำกับเกมเอาชีวิตรอดกันอีกแล้วค่ะ แต่ตัวเกมนี้ก็จะพาผู้เล่นไปดำดิ่งกับการต่อสู้เพื่อความอยู่รอดของเหล่านักรบไวกิ้งกัน ภายในเกมที่มีชื่อว่า Tribes of Midgard สำหรับเกมนี้ก็เป็นเกม PC ออนไลน์แนว Survival ในสไตล์ Open World ที่จะพาผู้เล่นทั้งหลายมาสัมผัสการเป็นไวกิ้งในโลกอันสุดแฟนตาซีโดยการใช้ชีวิตของเราภายในเกมนี้ เราต้องหาไอเทม ทรัพยากรอาหาร และก็อุปกรณ์ต่างๆ เพื่อมาประทังชีวิตในแต่ละวัน และก็ยังมีระบบการสร้างบ้านที่พักอาศัย สามารถ craft อาวุธนานาประเภทในการป้องกันตนเอง ต่อสู้กับ monster ในระดับธรรมดาไปจนถึงบอสในตำนานแร็กนาร็อกและในเกมนี้ก็ค่อนข้างเน้นเรื่องของการเล่นเป็นแบบปาร์ตี้ พร้อมสร้างบ้านเอาตัวรอดกับเพื่อนๆได้ ตัวเกมนี้ก็รองรับได้สูงสุดถึง 10 คนเลยค่ะ ยิ่งถ้าเกิดว่าเราต่อสู้กับ monster มากขึ้นเท่าไหร่ เราก็ยิ่งได้รับไอเทมใหม่ๆ เพื่อนำมา craft และก็มาใช้งาน ต่อกรกับเหล่าศัตรูอันร้ายกาจมากยิ่งขึ้น ซึ่งเกมนี้ก็มีภาพกราฟิกที่ดูสวยงามให้อารมณ์กับเกมที่บอกเล่าถึงตำนานปกรณัมเลยค่ะ คุณผู้ชมคนไหนที่เห็นแล้วชื่นชอบเกมนี้ก็สามารถมาติดตามกันได้ ตัวเกมนี้ก็มีแผนวางจำหน่ายและเปิดให้บริการในช่วงปีนี้ บนเครื่องเล่น PC สามารถติดตามได้ในร้านค้า Steam แล้วก็บนเครื่องเล่น PlayStation 5 ค่ะ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมมาติดตามช่อง VisualGamerTH กันด้วยนะ